สวัสดีค่ะ
คว้าเชียวค
สวัสดี วันนี้มาพบกับเราสองพี่น้อง
พี่น้อง
เพจ
LISU มิมินะคะ
ใช่แล้วทุกคนฝากติดตามช่อง YouTube ช่องเพจใน Facebook ตามนี้เลยนะทุกคน แล้วก็วันนี้เราสองพี่น้องก็จะพาทุกคนไปไหน ไปไหนนะ
ไม่บอกยังไม่บอกนะคะ
เอายังไงยังไม่บอก เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งในอำเภอเวียงแหงแต่อันหนูเนี่ยเหมือนเปว่าอยู่ตรงไหนของอำเภอเวียงแหง
ใช่แล้ว
แล้วก็นี่มีงานหนูมีแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งคนทุกคนแต่
ไม่ใช่หนึ่งคนสี่สองคน
สองคนแต่ไม่บอกว่าเป็นใครเห็นไหม EP แรกเราก็แบบปังแล้วอะกดไลค์กดแชร์แล้วป้า <laughs> ใช่ไหม
โอเค ไปกันเลย let's go
ไปเลย
นี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้
ใช่ใกล้จะถึงแล้ว เมื่อกี้เราก็ถ่ายมาสักครึ่งทางแล้วทุกคน ลืมบันทึก เกินเหตุมันมืดมาก
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเรา
ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะคะกำลังขึ้นดอยค่ะ
วิวสวยมากที่นั่นนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ แต่ตอนนี้เราอยากจะแนะนำบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นพี่สาวคนโตของบ้านเรา หันกล้องไปหน่อยสิมองกล้องอีกค่ะต้า สวยจังเลย
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปท่องเที่ยวข้างล่างกันเลย เดี๋ยวจะพาไปดูยี่ว่าจะถือหัวมูใหญ่ๆเยอะๆโอเค ไปกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ใช่ เราถึงแล้ว แต่ตอนนี้ร้อนมากทุกคน ดูหน้าซะก่อน ว้าวเชียว เดี๋ยวประมาณสัก5 โมงเราค่อยลงไปแต่เนี้ย อากาศมันยังร้อน คือเรามาถึงแล้วประมาณ4 โมงแล้วนะทุกคน แต่ว่าอากาศมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว อุณหภูมิน่าจะประมาณ30 35 36 36เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวข้างล่างข้างล่างสวนดอกดาวเรืองมาตรงนี้แบบร้อน ค่ะ ช้างอ่ะ ร้อน ช้างไม่รู้จะบอกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูวิวรอบๆไปก่อนแล้วกันโอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสวนดอกไม้ดอกดาวเรืองแล้วนะทุกคน อากาศ ชัดจะบอกว่าร้อน โคตรร้อ ตรร้อนแบบร้อนมากๆแต่ว่าที่เนี่ยเมื่อวานเรามาดูก่อนก็
อากาศเย็นนะคะเมื่อวาน
ใช่ แต่วันนี้อากาศมัน
อ้าวมีเดียมา ที่มียาเลยวันอากาศเดียวละ
ช้า
ฟ้าที่3 2ดู
เนี่ยแต่ว่าสวยนะทุกคนก็ร้านกาแฟอิสกาโดราซู
ดู ค่ะ
แต่ช่วงนี้มันเป็นโควิดอ่ะเขายังไม่เปิดให้เที่ยวอ่ะ
ดูตาซะก่อน
สวยนะทุกคนคะสวยมากเลย นะคะนี่เนี่ย โอเค วันนี้ก็ EP 1ไม่รู้ว่าถ่ายออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่าอนุมันเสื้อรีถือละมารีถือก็มาดู
ตามภาษาพวกเรานะคะ
ใช่ก็แบบ
ตอนนี้ญี่ปุ่นควมาดู
ญี่ปุ่นขววันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไรญี่ปุ่นขู่ไงแล้วทีนี้
อ่ะ ร้อนก็ร้อน
ร้อนมากตอนนี้แดดเริ่มลงแล้วก็โอเคขึ้นเยอะแล้วทุกคนแต่ว่า
หรือว่าเรามาผิดเวลาวะ
ผิดเวลาผิดวัน แต่ก็ยังไงก็ฝากกดฝากติดตาม
โอ้
YouTube ของช่อง YouTube ของ LISU มิมี่กับเพจด้วยอาที่ติดตามยังไงกดไลค์กดแชร์
ไม่มีด้วย ถึงแม้ดูแล้วจะไม่มีสาระ
สาระแต่ก็มีบ้างสาระ
ทำ <laughs> แต่แล้วก็เราสองพี่น้องก็ทำด้วยใจล้วนๆหรือว่า
มี ทำด้วยใจทำด้วยกล้อง
เล่นๆวะ
มันโอเคมันก็ดีทุกอย่างแหละแล้วก็แต่ว่ายังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าเดี๋ยว
นี่คือความดู
EP ต่อไปเราก็จะทำให้มันดีกว่านี้เพราะนี่ก็กำลังเริ่มต้นเนาะแบบก็อายๆเขินๆกันว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งสคริปต์ก่อนจะได้ดิป้า
ใช่
ไม่อยากจะพูด
ถ่ายหลายรอบมากแม่ไม่ก็จะเต็มแล้วไอ้ที่ภาพอยู่นี่คือไม่ใช่ว่าร้อนนะคะไล่ยุง
ใช่ใช่ ไอ้ยินเวียพูดอะไรแพ้เลย
โอ้ชิโดน
โอ้ยลิชิด้วย
โอ้เสียความโอ้ย不管嘛东啊啊带续人啊 <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
อี 不ขว ขอบคุณมากเลยนะคะที่ดูหรือเปล่าหรือว่าไม่ดูจบหรือว่าไม่จบไม่รู้ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณสถานที่สวยๆในอำเภอเวียงแหงนะแล้วก็
ชื่ออะไรนะ
ม่อนปันแสนไห
ใช่
ใช่ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็
ขอบคุณเจ๊คนสวยด้วยที่ให้เรามาถ่ายทำนะคะ
เจ๊ใครวะ ตื้อ
เจ๊ใคร ตายแล้วเดี๋ยวเจ๊ขอน้อยใจนะ
ถ้าเกิดว่าพูดผิดหรือว่าทำอะไรผิดก็
คนต้อง
ขอโทษนะตั้งแต่วินาทีนี้
เดี๋ยว ใช่